นมัสเต สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนนะคะ วันนี้เทศกาลทุรคาปูชานะ แอดเอาเก็บภาพบรรยากาศย้อนหลังมาฝากนะคะ เป็นวันที่แอดไปทานข้าวกับครอบครัว เรามีกันสี่คน เราเลือกอาหารที่ทุกคนทานได้ ในร้านเนี้ยเราเลือกร้านบาร์บีคิวซึ่งมันมีบุฟเฟ่อยู่ด้วย ก็คือเพราะว่าในครอบครัวเราเนี่ยมีแอดแล้วก็สามีเนี่ยที่เป็น vegetarian แล้วก็อีกสองท่านคือแม่แล้วก็น้องสาวเนี่ยเป็น non-veg เข้ามาร้านเนี่ยค่ะ ในร้านเนี่ยไม้ที่เราเห็นเนี่ยค่ะเป็นฝาไม้เนาะจริงๆแล้ว เขาปิดเอาไว้อะค่ะ เพื่อว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็วางของได้อะไรได้เหมือนเป็นโต๊ะปกติ แต่ถ้าเปิดออกมามันก็จะกลายเป็นเตาบาร์บีคิวค่ะคุณขา ประเดิมจานแรกนะคะ เมนูง่ายๆเลย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี chilli baby corn ก็คือเป็นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดอ่อน แล้วก็มาปรุงรสนิดนึงใส่เครื่องเทศ อร่อยค่ะ ร้านแบบนี้นะคะ เขาจะมีบริการ เขาจะเปิดบริการทั้ง veg และ non-veg นะคะ ก็คือเจและไม่เจ ส่วนวิธีที่จะให้น้องๆพนักงานเสิร์ฟอาหารได้อย่างถูกต้องก็คือ เขาจะมีการ paint ขอบจาน แล้วก็ไม้บาร์บีคิวเป็นสีเขียวนะคะ นั่นหมายถึงลูกค้าที่นั่งอยู่จะทานมังสวิรัติพนักงานจะไม่เสิร์ฟเนื้อสัตว์ให้เรา เคยมีพี่คนหนึ่งก็คือไปนั่งจุ่มปุ๊กเอาตรงที่ ที่มันเป็นขอบจานสีเขียว โอ้ ได้แต่ผักค่ะ อันนี้เวลาไหนถามว่าเขามีอะไรเสิร์ฟให้เราบ้าง สำหรับคนที่ทานเป็น non veg นะคะ ก็จะมีเป็น ไก่แล้วก็ปลาเป็นหลักนะคะ ส่วนหมูหมึกกุ้งเนี่ยจะหายากนะคะในอินเดีย จะราคาค่อนข้างแพง เขาจะไม่นิยมนำมาเป็นบุฟเฟ่แบบนี้ ส่วนคนที่เป็นมังสวิรัตินะคะ เราก็จะได้ปานีได้เห็ด แล้วก็เป็นพวกอาลูนะคะ ที่เห็นนี่ก็คือปานีเนาะ น่าทานมากๆเลย อร่อย นะคะ หน้าตาแบบนี้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นอาลูที่เขาเอามาผสมเป็นกับ ผักต่างๆ อร่อยค่ะ แต่แอดจะเล่าว่าการทานอาหารแบบนี้นะคะ บุฟเฟ่ในอินเดียเนี่ยเขาจะมีให้เราสองรอบนะ ก็คือเป็นพวกบาร์บีคิวอะไรแบบเนี้ย เป็นอาหารกินเล่นแบบนี้ไปก่อน แต่ว่ามันจะมีอีกรอบที่สองก็คือจะให้เราไปตักบุฟเฟ่ซึ่งไออาหารรอบแรกเนี่ยก็คือเป็นอาหารตัดกำลังให้เราอิ่มท้องก่อน เพราะฉะนั้นคือมันจะเป็นการลด cost ของทางร้าน ใครอย่าทำแบบแอดนะคะ มากินครั้งแรกก็คือกินอย่างแรกจุกไปเลย พอมาอันที่สองยกที่สองกินไม่ได้แล้วเนาะอย่าทำอย่างนั้นนะคะ อืม นี่มาดูอันแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซอยชังก็คือจะเป็นเป็นโปรตีนเกษตร แล้วเขาก็จะมาใส่เป็นพวกน้ำซุปต่างๆ มันเป็นอาหารจีนนะคะ คล้ายๆกับพะโล้นั่นแหละ อร่อยดี อืม อันนี้เป็นคล้ายๆปลาลักปานี แต่ใส่เห็ดแชมปิญองเป็นโปรตีนลงไปแทนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นดัลมัคคานีก็คือเป็นแกงถั่ว ไว้ทานกับโรตีอร่อย อันนี้สามีมาตักนะคะ มีข้าวหมก มีข้าวสวย มีแกง ถั่ว แกงปานี นู่นนี่นั่น หลายอย่าง มีเชามินให้กินด้วย เขาจะแยกฝั่งนะคะ สังเกตไหม สีเขียวก็คือเป็น vegetarian อันนี้เราทานได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น non veg แต่คนอินเดียน่ารักอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คนที่เขากิน non veg เขาก็ทานอาหารที่เป็น vegetarian ได้ เมนูของหวานอันแรกนี้ก็คือมุงดาลฮัลวา ฮัลวานี่คือเป็นขนมที่สุดแสนจะคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งของอินเดียนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือจะเป็นนมเนยแล้วก็แป้ง มีรสชาติหวานหอมละมุนลิ้นนะคะ ฮัลวาเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิดค่ะ ที่นิยมมากก็คือฮัลวาแครอทนะคะ แล้วนอกนั้นนอกจากนั้นก็จะมีฮัลวาส้ม ฮัลวากล้วย ฮัลวาสับปะรด หลายๆรสเลย แต่วันนี้ทางร้านเลือกทำมุงดาลฮัลวา ก็คือเป็นถั่วทองนะคะ เป็นฮัลวารสถั่วทองนะคะ ซึ่งหอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกๆคนได้ลองจริงๆเลยแล้วก็มีกุหลาบจามุนนะ อันนี้ก็จะมีเป็นเค้กนะ เค้กเมื่อกี้ติดป้ายสีแดงแต่ว่าคนไม่เคร่งทานได้นะคะ มีแค่ไข่ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะเอ่ออันนี้ส่วนอันนี้เป็นรัสมาลัยอร่อยมาก ส่วนอันนี้ไว้หลอกล่อเด็กนะคะ เพราะว่าร้านอาหารแบบนี้มันจะเป็นร้านอาหารแบบครอบครัวน่ะ นี่ก็จะเป็นพวกข้าวเกรียบเป็นรูปไดโนเสาร์อ่ะ น่ารักดี แอดไม่ตักเยอะนะคะ เพราะว่าจะเผื่อท้องไว้ทานของหวาน มีเป็นธัญพืชอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นมะละกอ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบต่างๆ เขาเรียกปาโป้หรือปาปะดำ เวลาเราดูรายการทำอาหารนะคะ จะมีวัตถุดิบดีๆจากต่างประเทศมากมาย สำหรับอินเดียปาโป้หรือปาปะดำก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
น้ำย่อย ถ้าอยากอร่อยครบรสต้องกินแกล้มกับแป้งปาปะดำทอดกรอบด้วยครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นจานของแอดเนาะ เห็นไหมแอด เผื่อจานเอาไว้ เผื่อท้องเอาไว้ ไว้ทานของหวาน มีไอศกรีมด้วยอร่อยมาก ส่วนอันนี้ของคุณสามีนะคะ รอสมาลัยจัดเต็มมาก แตงโมกับบราวนี่ก็อร่อยค่ะ วันนี้เอามาฝากเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าสนามบินเปิดหวังว่าเราคงจะได้เจอกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตาตา นามัสเต สวัสดีค่ะ